ช่วงนี้ใครที่ชอบละมุดหรือที่พื้นถิ่นเรียกว่าสวานะคะที่เกาะยอเนี่ยต้องบอกว่าเตรียมพร้อมไว้เลยเพราะช่วงนี้แหละมีนาถึงมกราถึงมีนานะเป็นช่วงที่ผลผลิตออกเยอะนะคะเกษตรกรชาวสวนละมุดหรือว่าสวาเกาะยอนะคะบ้านป่าโหนดหมู่7ตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลามีการปลูกละมุดสร้างรายได้หลักแสนค่ะเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เป็นแบบอย่างของชุมชนด้วยค่ะ
ครับ อืม
ที่สวนละมุดสวาเกาะยอของนายไพฑูรย์ที่ประวร วัย 64 ปีนะคะเกษตรกรชาวสวนละมุดสวาเกาะยอที่บ้านป่าโหนดหมู่ที่ 7 ตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งปลูกละมุดพันธุ์ไข่ห่านจำนวน 40 ต้นในพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลของละมุดที่ผลผลิตจะออกมามากระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปีนายไพฑูรย์และครอบครัวได้ช่วยกันในการเก็บผลผลิตละมุดเพื่อส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าและก็ลูกค้าหลังมีออเดอร์สั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องนายไพฑูรย์เล่าให้ฟังนะคะว่าตนนั้นมีการปลูกละมุดพันธุ์ไข่ห่านจำนวน 40 ต้นในพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ที่เลือกปลูกละมุดเนื่องจากพื้นที่ตำบลเกาะยอมีความเหมาะสมกับการปลูกละมุดซึ่งมีการปลูกมานานกว่า100 ปีรวมทั้งตำบลเกาะยอสภาพพื้นที่เป็นเกาะมีทะเลล้อมรอบมีช่วงน้ำจืดน้ำเค็มและน้ำกร่อยทำให้ละมุดหรือสวาเกาะยอมีรสชาติหวานหอมกรอบเนื้อละเอียดรสชาติต่างจากที่อื่นมีสีแดงเมื่อสุกเต็มที่เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายโตเร็วให้ผลผลิตตลอดปีหลังจากผลิดอกได้ 4 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วซึ่งผลผลิตละมุดจะออกมากที่สุดนะคะในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปีค่ะ
ส่วนละมุดของนายไพฑูรย์ก็มีอายุกว่า 10 ปีนะครับเริ่มให้ผลผลิตหลังจากปลูกเพียง 2 ปี ส่วนการเก็บผลผลิตสวนละมุดก็จะเก็บในช่วงเช้า หลังจากเก็บแล้วก็จะนำผลละมุดแช่ในน้ำสะอาดเพื่อล้างยางออก แล้วก็นำไปล้างด้วยเครื่องล้างที่ผลิตขึ้นมาเอง เพียง 5 นาทีนะครับก่อนจะนำมาผึ่งลม 40 นาที แล้วก็คัดคุณภาพส่งแม่ค้า ซึ่งละมุดเนี่ยที่คัดก็จะมี 4 เกรดครับแบ่งตามปริมาณผลละมุดประกอบด้วยเกรดจัมโบ้ขนาดน้ำหนัก 5-7 ผลต่อ 1 กิโลกรัม ราคาจำหน่าย 50 บาท ส่วนเบอร์ 1 ขนาด 8-9 ผลต่อ 1 กิโลกรัม ราคา 45 บาทครับ เบอร์ 2 ขนาด 11 ขอไปครับขนาด 10-11 ผลต่อ 1 กิโลกรัม ราคา 40 บาท และเบอร์ 12 ขึ้นไปเนี่ยต่อ 1 กิโลกรัม12 ผลขึ้นไป 1 กิโลกรัมเนี่ยราคา 35 บาทนะครับ ในแต่ละปีสวนละมุดของนายไพฑูรย์ก็จะเก็บผลผลิตได้ประมาณ 4,000 กิโลกรัม ราคาเฉลี่ยนะครับกิโลกรัมละ 40 บาท มีรายได้กว่า 160,000 บาทต่อปีนะครับ เป็นรายได้ที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดี ซึ่งตนมีความตั้งใจว่าจะทำให้สวนละมุดแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ละมุดแก่ชุมชนต่อไปนะครับ
พื้นที่แค่1 ไร่นะคะกำไรเป็นแสนเลยโอ้โหถ้ามีพื้นที่มากกว่านี้นะกำไรต้องเยอะกว่านี้แน่นอน
ใช่ โอ้โห <laughs> นี่เริ่มคิดเป็นเงินแล้ว
<laughs>
กะจะไปดูพื้นที่เกาะยอเพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่พิเศษนะ
ค่ะ อืม
สามารถปลูกละมุดแล้วก็รสชาติดีเป็นพื้นที่สามน้ำนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงกลางระหว่างน้ำพอดี